จะขอยืนอยู่ตรงนี้ตราบที่ฉันหายใจ จะขอยืนอยู่ตรงนี้ ดูแลเธอเรื่อยไป
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะขอเปิดพอดคาสต์ด้วยสำนวนไทยที่ว่า คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตายค่ะ ทุกคนลองเดากันได้ไหมคะ ว่าน่าจะหมายถึงอะไร เพื่อนตายไม่ได้หมายถึงว่าเขาเสียชีวิตนะคะ แต่เพื่อนตายคือคนที่จะอยู่กับเราไปจนตายค่ะ เป็นเพื่อนแท้นั่นเองค่ะ เฉลยนะคะ สำนวนนี้หมายถึงการทำอะไรคนเดียวอาจจะล้มเหลวหรือเจออุปสรรคได้ง่าย แต่ถ้ามีเพื่อนหรือคนคอยช่วยเหลือจะทำให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ หรือมีความเข้มแข็งมากขึ้นเมื่อมีคนอยู่เคียงข้างค่ะ สำนวนนี้นะคะสื่อถึงความสำคัญของการมีเพื่อนหรือคู่หูในการทำสิ่งต่างๆค่ะ เพราะจะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จและลดความเสี่ยงในการล้มเหลวค่ะ สิ่งที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ Accountability Partner ค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมักจะมีหลายอย่างที่ต้องการทำไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ อย่างไรก็ตามนะคะ การเดินทางไปสู่เป้าหมายเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ และหลายครั้งนะคะ เราพบว่าตัวเองท้อแท้ หรือล้มเลิก เพราะไม่มีใครคอยติดตามหรือให้กำลังใจ เพราะอย่างนี้นะคะ เราเลยต้องมี Accountability Partner เขาคือคนที่คอยสนับสนุน และตรวจสอบความก้าวหน้าของเรา โดยพวกเขาเนี่ยมีหน้าที่คอยให้กำลังใจ และกระตุ้นให้คุณทำตามแผนที่ตั้งไว้ ซึ่งเราเองเนี่ยก็ทำกับเขาเหมือนกัน ก็เหมือนว่าเราเป็น Accountability Partner ของกันและกันค่ะ เป็นการสนับสนุนให้เราทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ และรายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะ ทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะมีคนคอยสังเกตอยู่นั่นเองค่ะ เป็นระยะระยะนะคะ หมายถึงทำเป็นช่วงๆค่ะ จะระยะสั้นแบบทุกๆ 30 นาที หรือจะระยะยาวแบบทุกๆ 3 เดือนก็ได้ค่ะ เหตุผลที่การมี Accountability Partner มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ก็เป็นเพราะเมื่อคุณมีใครบางคนคอยติดตาม คุณจะมีแรงกดดันในทางที่ดีนะคะ <laughs> ให้ทำตามเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอค่ะ แม้จะเป็นวันที่รู้สึกท้อแท้หรือไม่มีอารมณ์ทำก็ตามค่ะ ตัวเราเองนะคะก็มี Accountability Partner ในการออกกำลังกายค่ะ โดยเรามีกลุ่มแชทที่เราทุกคนต้องคอยรายงานว่าวันนี้ออกกำลังกายแล้วนะ อย่างนี้เพื่อให้ลุกขึ้นมาทำตามแผนที่วางไว้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนทำด้วยแล้วเนี่ย ต้องทำคนเดียวเราขี้เกียจแน่ๆค่ะ ถึงจะเป็นแค่การแพลงก์วันละ 20 วินาทีก็ตาม อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็เช่นเรื่องการเรียนภาษา เราใช้วิธีลงเรียนออนไลน์กับครูทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วก็หาเพื่อนที่เรียนภาษาเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาเดียวกันก็ได้ค่ะ หรือเอาจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรียนภาษาเหมือนกันก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนที่อยากอ่านหนังสือให้ได้วันละ 30 นาทีอย่างนี้นะคะ และสำคัญเลยคือเราต้องตั้ง deadline เพื่อให้เกิดการบังคับตัวเองค่ะ ว่าจะต้องทำตามแผนการเรียนให้สำเร็จ อย่างถ้าเราลงเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ เราก็จะจองเรียนล่วงหน้าทุกสัปดาห์เป็นเวลา 1 เดือนไว้เลยค่ะ หรือถ้าเป็นเรื่องอื่น เช่นการอ่านหนังสือ ก็สามารถตั้ง deadline ไว้ว่าต้องอ่านวันละ 30 นาที หรือต้องอ่านให้จบเท่านี้เล่มภายในกี่วันก็ว่าไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้า Accountability Partner เป็นเพื่อน การตั้งกฎระเบียบเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะบางทีเพื่อนหยวนหยวนให้ หยวนหยวนนะคะ แปลว่ายอมให้ผ่านค่ะ ยอมให้ผ่านไป อย่างเช่น ถ้าเราไม่ทำการบ้าน เพื่อนก็ไม่ว่าอะไร อันนี้ไม่ดีนะคะ เพื่อนจะต้องไม่ยืดหยุ่นเกินไปค่ะ การมี accountability partner นั้น บางครั้งอาจไม่เพียงพอที่จะกระตุ้นให้เราทำตามแผนเสมอไป ดังนั้นเนี่ยเราและเพื่อนๆบางครั้งก็เลยใช้วิธีการลงโทษเล็กๆน้อยๆค่ะ เพื่อเพิ่มความสนุกและทำให้เราไม่ละทิ้งเป้าหมายของตัวเองค่ะ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้ เขาก็จะต้องทำอาหารให้เรากินค่ะ เป็นบทลงโทษเล็กๆ แต่ก็ไม่ใช่บทลงโทษที่เล็กน้อยเกินไปนะคะ เพราะเขาจะต้องซื้อของทั้งหมดและทำอาหารอีก แต่ก็ไม่หนักเกินไปซะทีเดียวค่ะ บทลงโทษต้องมีความสมดุลระหว่างความสนุกและการกระตุ้นเพื่อทำให้ทุกคนในกลุ่มมีแรงบันดาลใจในการทำตามเป้าหมายค่ะ สรุปคือการมี Accountability Partner ที่ดีนะคะ ไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้คุณมีกำลังใจ ความรับผิดชอบในการทำสิ่งต่างๆ แต่ยังทำให้การทำตามเป้าหมายของคุณเป็นเรื่องสนุก และสร้างความท้าทายที่น่าตื่นเต้นอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ แล้วทุกคนมีอะไรที่คิดไว้ว่าอยากทำแต่รู้สึกขี้เกียจทำไหมคะ ลองหา Accountability Partner ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดบทลงโทษสนุกๆ แล้วเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจ ชีวิตฉันต่อจากนี้ไม่อาจจะรักใคร ได้โปรดให้ฉันดูแล จะอยู่ตรงนี้จนวันสุดท้าย